ไม่หาเลี้ยงครอบครัวไม่ว่านี่ยังจะมาบั่นทอนจิตใจคนในครอบครัวอีก
อย่าพูดมากนะเอาเงินมาเอาสองคู่นี้ครับเฮียผมหมดหน้าตักเลย
กล้าอะไรก็ต้องกล้าเสีย
เฮ้ยไม่อันนี้นะ
พ่อคะ พ่อ ได้เวลาทานข้าวแล้วค่ะ
ลูก
ค่ะหนูทำโจ๊กให้พ่อนะ ทานข้าวทานยาก่อนนะคะ หนึ่งสองสามอืม ค่อยๆนะคะพ่อ นี่หนูทำโจ๊กมาให้ ค่อยๆกินนะคะพ่อ พ่อคะ อีกไม่นานพ่อก็จะหายดีแล้วนะคะ
นี่แก้มเอาตังค์ให้กูหน่อยกูจะไปทำธุระ
ธุระอะไรจะเอาเงินไปกินเหล้าเลยสิไม่ว่า
มึงอย่าพูดมากเลยไหม มึงจะให้หรือไม่ให้
ถ้าพี่ยังไม่เอาการเอางานหนักไม่เอาเบาไม่สู้วันๆขอแต่เงินเงินเงิน ฉันไม่ได้เกิดมาบนกองเงินกองทองนะพี่
นี่มึงอย่ามาทำเป็นปากดีโลกสวยเลยเศรษฐกิจแบบเนี้ย มึงจะให้กูทำยังไง
ไม่หาเลี้ยงครอบครัวไม่ว่านี่ยังจะมาบั่นทอนจิตใจคนในครอบครัวอีก
อย่าพูดมากนะเอาเงินมาเร็วๆ
จะเอาเงินที่ไหนมาให้
นี่มึงไม่ให้ใช่ไหม
โอ๊ยปล่อยอย่าดึงผมฉัน นี่พี่สติแตกไปแล้วเหรอยังมีความเป็นคนอยู่ไหม
หยุดทำร้ายลูกกูได้แล้ว อยากได้เงินใช่ไหมเดี๋ยวกูจะให้
พ่อ
อ้าว ไหนมึงบอกไม่มีไงไอ้แก้ม
หยุดทะเลาะกันเรื่องเงินเถอะ ไปเอาให้มันไป อยู่ในลิ้นชักพ่อ
ไหนเงินอยู่ไหน
อย่าเอาไปนะนี่มันเงินก้อนสุดท้ายที่ฉันเอาไว้รักษาพ่อ
ปล่อย
พ่อ
ลูก
หนูขอโทษ หนูไม่คิดว่าพี่แบงค์จะเป็นไปได้ขนาดนี้
คนเรามีวันที่หลงผิด ขาดสติ ไม่รู้ผิดหรือถูก ให้โอกาสเขานะลูก วันหนึ่งเขาอาจจะกลับตัวกลับใจได้ คนเราไม่มีใครถูกซะทุกเรื่องลูก
เดี๋ยวก่อน มาหาใคร
มาหาเฮียโกสวัสดีครับเฮียโก
เฮ้ยแบงค์มาได้ไงวะมามามานั่งก่อนเฮ้ยแบงค์วันนี้เอาคู่ไหนดีวะเฮ้ยไอ้เฉเอาพยบอลให้มันสิ
ได้ครับเสีย
มึงอยากแทงคู่ไหนวันนี้
เอาสองคู่นี้ครับเฮีย คู่นี้ผมหมดหน้าตักเลย ส่วนอีกคู่นึงเดี๋ยวผมมาจ่ายทีหลังนะ
แบบนี้สิลูกผู้ชายกล้าอะไรก็ต้องกล้าเสียเฮ้ยแบงค์มาเต็มที่นะเว้ยไม่เมาไม่เลิก
แก้ม แก้ม พ่อ แก้ม แก้ม พ่อ
เฮ้ยไม่อย่างนี้นะ
มึงจะหนีไปไหน มึงจะเหลือแขนหรือว่าจะเหลือขา กูให้มึงเลือกเอา
เฮียโก ให้เวลาผมหน่อย เดี๋ยวผมจะรีบหาคืนให้ครับ
เวลากูให้มึงแต่ศาลามึงจงเอง